ครับ มีสูตร ไม่ใช่ครับ มีข้อมูลเลขเคลียร์110นะครับเลขเคลียร์110ถ้าสูตรนี้เข้านะ110หวยที่ออกต้องมี3ตัวนี้อยู่1ตัว นะ อาจารย์จะให้สัก2สูตร แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะรีบทำ สูตรที่1ก่อนครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยบอกสูตรกันไปนะถ้าสูตรเดินต่อ โอเคนะอย่างงวดที่1เด่น580นะ ไว้ออก538อันนี้เราเด่น110นะมา5หลักร้อย งวดที่2 702ลอตเตอรี่เอา422มา2หลัก10ถูกต้องครับ เด่น110 702ออก270มา2กับ7มา100มา10ครบ งวดที่4ครับ368ออก787 8หลัก10ถูกต้องนะ งวดที่5 924ออก272มาหลักร้อยถูกต้องครับ HT 110ประมาณนี้ดูให้ถูกจุดนะครับ งวดที่6ครับ เด่น257นะออก579มาทั้งร้อยทั้ง10ครบเสร็จ งวดที่7 924มา9หลักร้อย งวดที่8ครับ813มาหลักร้อยครับ อ๋อไม่ใช่สิ ใช่8หลักร้อยออก861ครับเด่น813ออก861นะ งวดที่9เด่น035ครับออก517มา5หลักร้อยนะ5หลักร้อย งวดที่10เด่น257 257หลักร้อย7 2 5 110มี2มี7ถูกต้องครับ งวดที่11ครับ702ออก261มา2หลักร้อย นี่ งวดที่12 257ครับ6750มาทั้ง7ทั้ง5มาทั้งร้อยทั้ง10นะ งวดที่13ครับ146นะเลขเด่นนะ หวยออก475เด่น110มาหลักร้อยมา4นะครับ วันที่14ครับ924เลขเด่นนะออก935นี่ ครับ นี่9นี่ครับ9 วันที่15ครับ เด่น146กับออก171มาหลักร้อย1นะ1 1หลักร้อยถูกต้องครับ หลักร้อยนะ งวดที่16นะครับงวดที่16เด่น035หวยออก372ครับลอตเตอรี่ รีซอน372 alright 3 h นี่ งวดที่17 580นะ ออก037มา0 0นะงวดที่18ครับเด่น479นะ6761ครับ นี่ มา7มา7หลักร้อยนะ ถูกต้องนะครับ7หลักร้อย วันที่19เด่น580หวยออก258ถูก5หลัก10ครับเด่น110นะ5หลัก10วันที่20ครับเด่น924 924ออก235มา2หลักร้อยถูกต้องนะ วันที่21ครับคืองวดวันที่30ธันวา64เนี่ยครับเด่น110 035จะเป็นตัวไหนครับ มาร้อย มา10หรือจะไม่มาเลยนะครับทำใจไปด้วยครับ อาจารย์แค่เอาข้อมูลมาให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรื่องสูตรคิดเอาไว้ท่านจิตใจสงบ ก่อนนะครับเพราะว่าสูตรเยอะมาก แล้ว สูตรเยอะมากแล้วเดี๋ยวกลัวจะ <coughs> ช็อกเอานะครับ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วก็ดูข้อมูลไปก่อนนะ นี่สำหรับคนคิดการใหญ่นะครับคิดการใหญ่จะถูก3ตัวตรงนะคิดเองนะครับ อาจารย์โพสต์ข้อมูลให้นะครับ โพสต์ข้อมูลให้คิดเองนะ วันที่30 ธันวานี้ครับ เป็นห่วงทุกคนครับจะโดนหวยกินนะถ้ายอมเสี่ยงก็ลุยนะ แค่นี้ นี่อาจารย์แอ๊ดคารามายครับเป็นศาสตร์คำนวณอย่างหนึ่งนะอย่าเชื่อ 100% นะ เป็นสูตรคำนวณนะ งวดที่30นะ 30/12/21 นะ HT นี่ HT นะอย่างงงนะครับ110นะ ครับเดี๋ยวจะทำต่ออีกสักหนึ่งสูตรให้ท่านได้เลือกครับ คิดการใหญ่ก็ต้องละเอียดหน่อยนะครับ สูตรก็อันไหนไม่ชอบใจก็ทิ้งไป แล้วก็ข้อมูลไหนที่อาจารย์ลงให้ ถ้าไม่โดนใจก็ อย่าเอาไปใช้นะครับเอา วางไว้ที่เดิม เผื่อคนอื่นถูกใจก็จะได้ เอาไปนะครับ มันเป็นเพียงข้อมูลคำนวณนะครับอย่าเชื่อมาก 100% นะ แล้วก็อย่าคอมเมนต์ด่าว่ากันอาจารย์เป็นห่วง อยากให้ถูกหวยกันให้ดูข้อมูล หลากหลายด้านนะครับ เดี๋ยวก็จะมีข้อมูลเด่นบนล่างให้ดูอีกครับ แล้วก็เดี๋ยว110ชุดที่2จะตามมานะถ้าลูกค้าไม่เข้ามาทัน ตอนนี้อาจารย์ก็จะทันสอนก็จะสอนให้นะครับ ถ้าว่าง ในตอนนี้อาจารย์จะรีบทำแล้วก็ ให้ท่านได้เห็นข้อมูลก่อนเรื่องสูตรว่ากันทีหลังไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวถ้า สูตรเดินดีนะ ถ้าสูตรเดินดีอันนี้20งวดนะ ถ้าสูตรเดินดีต่อไปนี่ก็จะโพสต์ให้หรือจะบอกสูตรหรือจะบอกข้อมูลงวดต่อไปให้ไม่ต้องกลัว สูตรนี้เดิน20งวดมาแล้วนะครับ แล้วก็มันจะเดินได้มากสุดก็ไม่เกิน25ถึง28งวดนะ จะไม่เดินเยอะกว่านี้ครับมันจะไม่แม่นตลอดกาลหรอกนะ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตาม จะได้ทันข้อมูลที่อัปเดต ล่าสุดถึงมือท่านนะครับไม่ต้องเสียเงิน นะเด้งดึง ส่งถึงมือท่านในมือถือนะได้ยินเสียง เตือนก็กดดูได้เลยครับเดี๋ยว YouTube จะส่งข้อมูลไปให้ท่านนะ ถ้าท่านกดติดตามนะแต่ถ้าไม่กดมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ จำไว้นะครับ อันนี้คือเลขเคลียร์110อาจจะมา100อาจจะมา10นะครับ อาจจะมา100หรือมา10นะครับ นี่คือข้อมูลย้อนหลังให้ดูครับ มันเป็นเรื่องแปลกที่มันคำนวณได้ตรงครับ หวยจะออกจริงไม่จริงก็มาพิสูจน์กันครับวันหวยออกนะ โอเคนะครับเดี๋ยวทำต่อไป